ธรรมโกศล เจ้าคณะจังหวัด Ubon Ratchathani ธรรมยุต องค์ท่านก็ได้เมตตามาถึงณพระพุทธปฏิมาอุโบสถแล้วกำลังกราบไหว้พระพุทธปฏิมาอยู่ ตลอดถึงพระเดชพระคุณพระศรีธรรมวงศาจารย์ จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้พระเดชพระคุณก็เมตตาเดินทางมาถึงแล้ว และขอกราบอาราธนานะครับ พระ 80% แล้ว ตอนนี้ประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านสริพิทูล อีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเดินทางมาถึง ประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือพระเดชพระคุณพระธรรมทัชมุต พระเดชพระคุณพระธรรมทิติยาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 วัดบึงพระลานชัย เชิญทุกท่านได้ขึ้นภายในอุโบสถ เราจะได้ประกอบพิธีอันสำคัญวันนี้ถือว่าครบรอบอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ พระราชธรรมสุธี ครบรอบ 63 ปี 44 พรรษา ซึ่งชาติกำเนิดขององค์ท่านนั้น ก็ถือกำเนิดที่บ้านเหล่าขาวของพระเดชพระคุณพระศาสนโสพลโกศลหลวงปู่ใหญ่ ที่วัดสุทธจินดาก็มีพระเดชพระคุณทั้ง3รูป เป็นต้นกำลังเสาหลักในการปฏิบัติงาน วันนี้ก็เดินทางมาร่วมถวายมุทิตาสักการะด้วย ในตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านขึ้นภายในอุโบสถตอนนี้ก็เวลา จนจะได้เวลาสมควร
ที่อาคารบูรพาจารย์
ในการประกอบพิธี หลังจากนั้นก็จะเป็นการประกอบพิธีในการสวดทักษิณานุปทาน ซึ่งวันนี้พระสงฆ์ที่จะขึ้นสวดทักษิณานุปทานนั้น ก็กราบอาราธนามาจำนวน 70 รูป ซึ่งในชุดแรกก็จะเป็นผู้ ให้ศีลและก็สวดทักษิณานุปทาน แต่ไม่ต้องอนุโมทนา ก็จะกราบอาราธนาชุดที่2ถึงชุดที่7ขึ้น เสร็จสิ้นแล้วชุดสุดท้าย ก็จะได้อนุโมทนาเสร็จพิธีทีเดียว หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาพระเถระจำนวน 10 รูปที่ได้กราบอาราธนามา ขึ้นเจริญพระพุทธมนต์ หลังจากนั้นเจ้าภาพก็จะได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมก่อนเป็นเสร็จพิธี หลังจากนั้นองค์ท่านก็จะมีการมอบทุนการศึกษา ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามจำนวน 65 ทุนตลอดถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าขาว ซึ่งเป็นบ้านเกิดขององค์ท่านอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 18 ทุนด้วยกัน หลังจากนั้นก็เปิดให้คณะศิษยานุศิษย์ได้เมื่อพระเดชพระคุณ
เข้าถวายสักการะ
พระธรรมทิติยานเดินทางมาถึง ขณะนี้ก็เวลา ใกล้จะ 9 นาฬิกา ก็รอพระเดชพระคุณพระธรรมทิติยานองค์ประธานในพิธีเดินทางมาถึง เมื่อองค์ท่านเดินทางเข้ามานะครับก้าวกราบเรียนถวายว่า พระสงฆ์นี่นั่งอยู่เก้าอี้ทั้งหมดก็จะได้หันหน้า เข้าหากันแล้วก็ยืนถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณองค์ประธาน ท่านเข้ามาภายในอุโบสถเสร็จสิ้นก็จะได้กราบพระพุทธปฏิมาประธานอุโบสถ แล้วก็เข้าเก้าอี้รับรอง
และพระเดชพระคุณองค์ประธาน
หลังจากก็กราบอาราธนาพระฎีกาปรีชากตปุญโญเข้าถวายสักการะ
และนั้น
พระแสงเพชรทิตปุญโญเข้าถวายสักการะ พระวิเนศปัญญาทีโปเข้าถวายสักการะ พระประสิทธิ์ชนาสโพเข้าถวายสักการะกับพระเดชพระคุณองค์ประธาน เสร็จสิ้นแล้ว ก็จะได้เจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Ubon Ratchathani ได้เข้าถวายสักการะตามลำดับ หลังจากนั้นศาสนพิธีกร ก็จะได้นำพาท่านทั้งหลายไหว้พระ เสร็จสิ้นแล้วก็จะได้เจริญพรท่านผู้ว่าราชการ ได้อ่าน พระบรมราชโองการตั้งสมณศักดิ์ของพระเดชพระคุณที่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เมื่อปีพุทธศักราช 2562 เสร็จสิ้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะได้อัญเชิญใบแต่งตั้งพระครูฐานา มาให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้อ่านประกาศเสร็จสิ้นแล้ว
ฐิติยาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต ประธานสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพ เรียนท่านเกริกชัยผ่องแผ้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัด Ubon Ratchathani ปฏิบัติราชการแทน ท่านสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัด Ubon Ratchathani ในวันนี้ ในพิธี ฉลองสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ พระราชาคณะชั้นราช ของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสุธี ทองคู่ บุญจันทร์ ฉายาสุขวัฒโน นักธรรมเอกเปรียญธรรม 6 ประโยค เจ้าวาดวัดศรีอุบลรัตนาราม เจ้าคณะอำเภอเมือง Ubon Ratchathani ธรรมยุต ณ พระอุโบสถวัดศรีอุบลรัตนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง Ubon Ratchathani จังหวัด Ubon Ratchathani ในวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 โดยพิธีการ ในการประกอบพิธีนั้น กำหนดไว้ที่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ครับบัดนี้ประธานสงฆ์ และ ประธานฝ่ายฆราวาสประจำหน้าที่นั่งรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ร่วมพิธีทุกท่านก็ประจำหน้าที่นั่งรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อจากนี้ไป กระผมพันตรีชนาธิสาเสนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ 12 ศาสนพิธีกรขออนุญาตนำเข้าสู่ขั้นตอนและพิธีการทางศาสนาตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีปฏิบัติราชการแทนท่านสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธีได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาและเปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านประนมมือครับ เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านลุกขึ้นยืนครับ เรียนเชิญท่านประธานณที่นั่งรับรองครับ เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีนั่งลงครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายสักการะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมฐิติญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต วัดบึงพลาญชัย ลำดับที่ 1 ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมสุธี เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี ธรรมยุต เจ้าวาดวัดศรีอุบลรัตนาราม ถวายสักการะขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับที่ 2 ขอกราบนิมนต์พระใบฎีกาปรีชากตปุญโญ ลำดับที่ 3 ขอกราบนิมนต์พระแสงเพชร ทิตปุญโญ ลำดับที่ 4 ขอกราบนิมนต์ พระวิเนศปัญญาทีโป ลำดับที่ 5 ขอกราบนิมนต์ พระประสิทธิ์ ชนาสโภ และลำดับที่ 6 ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเกริกชัยผ่องแผ้ว รองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติราชการแทนท่านสฤษดิ์วิทูล ผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธี ถวายสักการะประธานสงฆ์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านประธานณที่นั่งรับรองครับ ลำดับต่อไปขอเชิญประธานและผู้ร่วมพิธีทุกท่านอาราธนาเบญจศีลพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส